โอ้ยกลับมาแล้วครับคุณผู้ชมครับในช่วงนี้นะฮะก็อยากจะบอกว่าหนึ่งวงนี้เนี่ยผมก็รู้สึกดีใจไม่แพ้คุณผู้ชมเลยเดียวครับตั้งแต่ที่พี่ๆเขาเนี่ยกลับมาทำเพลงอีกครั้งครับโอ้โหเรียกว่า มันแบบเหมือนญาติสนิทที่หายไปนานเนี่ยได้กลับมาเจอกันอีกครั้งเลยทีเดียวครับแล้วก็มาทีพรั่งพรูมาเพียบเลยครับซิงเกิลต่างๆรวมทั้งนี่เป็นซิงเกิลล่าสุดด้วยแล้วมันเหมือนลิงก์กับเพลงที่เขาไปปล่อยแล้วดังมากๆเมื่อยุคนั้นตอนนี้เขาอยู่กับเราแล้วไปพูดคุยกับพี่ๆเขาเลยดีกว่า AB Normal
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สุด Live@G นะฮะ
ครับ
นี่เดี๋ยวให้พี่ๆเขาแบบ ทักทายทีละคนไหมให้แฟนๆแบบได้หายคิดถึงกันครับเชิญเลยฮะ
สวัสดีครับ ผมโอ่งนะครับ
Yeah
ครับ สวัสดีครับผมเก่งครับผม
ครับกวางครับผม
Yeah นะฮะและนี่คือซิงเกิลล่าสุดครับพูดไม่ค่อยถูก
ครับผม
ซึ่งใครหลายคนต้องพูดกันเยอะมากแน่นอน
ครับ
ว่ามันลิงก์อะไรกับเพลงก่อนหน้านี้เมื่อนานมากแล้วแต่ตอนนั้นแต่ยังดังจนถึงทุกวันนี้อย่างพูดไม่ค่อยเก่ง
พี่ใช่ไหม
11 ปี
11 ปีครับผม
ครับผม
คือจริงๆจริงใช่11 ปีแล้วครับผม
ใช่แล้ว
ครับจริงเนื้อเพลงเนี่ยมันไม่ได้ลิงก์กันหรอกครับมันไม่ได้เป็นภาคต่อหรืออะไร แต่ว่า คือเพลงเนี้ยตามโจทย์ที่เราต้องการคือ พอเราพูดถึงเพลงเนี้ยคนจะต้องถามว่าเอ้ยมันเกี่ยวอะไรกับเพลงพูดไม่เก่งเหรอคือ มันกลายเป็นว่ามันกลายเป็นการ remind ว่า มัน 11 ปีแล้วเราเคยมีเพลงพูดไม่เก่งอยู่ ซึ่งเป็นเพลงแรกที่ทำให้เรารู้จักกับทุกคน แล้วก็การกลับมาครั้งเนี้ยการทำเพลงเนี้ยความตื่นเต้นของทั้งที่วงอะครับมันก็คือระดับเดียวกับตอนที่เราเริ่มทำเพลงพูดไม่เก่งเลย ครับเหมือนตอนนี้เพราะเราหายไปตั้ง6 ปีกลับมาก็ตื่นเต้นด้วย
จูน up สตาร์ทกันใหม่
ครับผม
อารมณ์ประมาณนี้นั่นเอง
ครับผม
แล้วตอนนั้นถ้าพูดถึงเรื่องราวเนื้อหาอย่างพูดไม่ค่อยเก่ง อันนั้นก็เป็นแบบเป็นมุมของผู้ชายคนหนึ่งที่ทุ่มเทให้กับเรื่องราวของความรักเต็มที่มากเลย
ครับ
แล้วพอมาเนื้อหาของเพลงพูดไม่ค่อยถูก
ครับเพลงพูดไม่ค่อยถูกจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับตอนที่ เรารักกันแล้วแหละ แต่ว่ากำลังจะบอกรักกันครั้งแรกเนี่ยมันจะมีอารมณ์ว่าประมาณ คำถามเกิดขึ้นมากมายเลยว่า
ดีไหมไม่
ควรจะบอกไหมถ้าบอกไปแล้วจะวืดไหมหรือว่าจะโอเค
มีเสียวมีเสียว
แล้วถ้าเกิดพลาดไปทำยังไงต่ออะไรเงี้ยยาวยืดเยื้อไปหมดอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นอารมณ์โนเนียโนเนียอยู่ช่วงนั้นที่เราแปลออกมา
โนเนียกันอยู่ ยังงงๆอยู่ว่า
ต้องนัวเนียก่อนก็ต้องบอกรักก็ได้ครับพี่
กว่าจะจบเพลงนี่ผมว่าชุ่มเลย
ไม่ใช่แล้ว
ชุ่มฉ่ำหัวใจว่าแบบโอ้โหแหมมันกว่าจะกลั่นความรักออกมานี่มันต้องแบบผ่านขั้นตอนหลายขั้นเลยทีเดียวนะฮะก็เพลงนี้ก็ได้พี่เบียร์ใช่ไหมฮะมา
ใช่แล้วครับ
ช่วยในการ
มีลายเปียโนของพี่เบียร์ด้วยตอนเริ่มทำเพลงครับ
ขั้นตอนในการสตาร์ทเพลงนี้
ครับ
ได้คุยกับพี่เบียร์ว่าอารมณ์ประมาณยังไงบ้าง
ก็อย่างที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังคือคอนเซ็ปต์ว่าอยากได้เพลงที่ remind ถึงเพลงพูดไม่ค่อยเก่งครับผมก็ชื่อเปียงขึ้นมาก่อนเลยพูดไม่ค่อยถูกอันแรกครับแล้วก็แต่งเพลงออกมาจากชื่อเพลงเนี้ยออกมาเป็นเพลง
มีคนแซวไหมครับว่าเอ๊ะทำไมชื่อเพลงแบบไม่หนีของเก่าเลยอะไร
เกี่ยวกับการพูดตลอด
ดีแล้วครับ เพราะว่าคืออย่างที่บอกคือมันคือโจทย์ที่เราต้องการให้มันเป็นอย่างนั้นเลย
พอคนทักมาแสดงว่าเนี่ยใช่ถูกแล้วเป้าหมายเรา
ครับ
เพลงต่อไปนี่อาจจะมีใจมากอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
ไปแล้วใจมาก
เออไอเดียดีไอเดียดีเดี๋ยวโทรบอกพี่เบียร์ก่อนแป๊บนึง
เอาด้วย
ไม่ตอนนั้นมีเพลงนี่ไงเด็กกว่าแล้วไงเดี๋ยวต่อไปมีเพลง
แก่กว่าแล้วไง
ถ้า3เพลงเป็นอย่างนี้ผมว่าชัดแล้ว
ชัดแล้ว
ไม่ได้ไปทางไหนแล้ว อันนี้ลิงก์เยอะเกิน
เอามาพูดถึงภาคดนตรีของเพลงนี้บ้างครับเป็นยังไงบ้างฮะได้มีการ arrange ทำงานกันยังไงบ้างฮะ
ก็เพลงนี้ก็อย่างที่บอกนะครับจาก 11 ปีที่แล้วที่เรามีเพลงพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ
ครับ
เพลงนี้พอมันเราได้โจทย์มาทำเพลงนี้เราก็ค่อนข้างที่จะอยากให้รู้ว่าที่ผ่านช่วงที่เราเบรกการทำงานทั้งหมดมาเนี่ย เราก็ได้รับข้อมูลได้รับความรู้ต่างๆ ที่เราไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์กันมา ก็มาลงกันที่เพลงนี้ครับผม
อ้าวจบแล้วเหรอ
จบแล้วรวบทีเดียวเลยปูเยอะๆไว้ก่อนแล้วรวบทีเดียวจบ
มายาวเลยครับโอเค
อ่ะแล้วทางฝั่งพี่โอ่งเลยครับ
ครับสวยเลย ไม่โยนกันอย่างนั้นล่ะ ก็เพลงนี้นี่ ยากเลย รายละเอียดของเพลงนะครับมันจะอยู่ เยอะเยอะเหมือนกันแต่ว่าวิธีเรียบเรียงออกมาเนี่ยจะให้ฟังเหมือนว่ามัน smooth ไปทั้งหมด แต่ถ้ามาแยกฟังจริงๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกลองจังหวะกลอง ซึ่งเพลงนี้กวางเป็นคนตีด้วยนะตอนที่ทำ demo จะมีลูกกลองหรือว่าอย่าง part ของกีตาร์เนี่ยผมก็จะเน้นมากๆ เพราะอย่างที่บอกว่าระยะเวลาที่ผ่านมาทำให้รู้สึกว่ารายละเอียดต่างๆ ในการบันทึกเสียงอะไรเงี้ยเราควรจะแบบ รู้มิติของ
มันไม่ใช่แค่ตัวโน้ตแล้วนะ
มันจะเรื่องแบบ
ฝีมือก็ต้องเก่งขึ้นด้วย
ฝีมือเท่าเดิมเหรอครับ
โอ้ไม่จริงอะฮะไม่จริงหรอครับโอ้โห ระดับอาจารย์
บางวันอาจจะน้อยลงซะด้วยซ้ำ
ใช่ครับแล้วแต่วันวันนี้มาไม่มาอะไรอย่างงี้
มีตรงไหนที่อยากให้สังเกตเป็นพิเศษไหมครับว่าแบบเราใส่ได้เป็นพิเศษให้กับเพลง
อย่างเพลงนี้มันจะมีเป็นอะคูสติกกีตาร์ที่ผมเล่นไว้แบ่งลายเอาไว้อยากให้ลองฟังดูว่าช่วงจังหวะนี้ข้างซ้ายคือที่อัดเป็นสองข้างซ้ายขวาก็อยากให้ฟังว่าเวลาที่ซ้ายมาอะไรอย่างนี้แล้วข้างขวามาอะไรมันจะรับกันเวลาแกะก็จะได้ยิน
ครับ
ง่าย
แต่ว่าถ้าใส่หูฟังนี่จะเห็นมิติเลย
ถ้ามีคนเดียวก็จะ
ถ้ามีลำโพงเดียวครับ
ลำโพงเดียวก็ฟังเอาเพาะแล้วกันนะครับ
ก็ดึงสายดำออกให้เสียบแต่สายแดงไว้ก่อนครับผมนะฮะจะได้ฟังแยก
ใช่ความคิดดีมาก
สายดำสายแดง
ครับผม feedback เพลงนี้พอปล่อยก็ตามคลื่นวิทยุนี่ก็เปิดกันมาระยะหนึ่งแล้วมีคนพูดถึงส่วนใหญ่ประมาณไหนบ้าง
ครั้งแรกไปวันที่3นะครับผมก็หลังจากนั้นเนี่ยเราพอดีเรามีโอกาสได้ทัวร์คอนเสิร์ต ทัวร์ภาคอีสานครับผมก็มีเอาเพลงนี้ไปเล่นร้องกันได้แล้ว
เฮ้ยจริงเหรอครับ
ใช่
มีคนร้องได้
คนเขารอไง AB Normal กลับมาแบบโหทุกคนเขาแบบว่า
ถูกต้อง
ดีใจกันนะ
ผมร้องได้แล้วผมโหลดแล้วของแท้ด้วย
ไหนลองสิ
นี่
ลองดิ
IG ด้วย
สักท่อนหนึ่ง
ลองดิ
อาจจะพูดไม่ค่อยถูกใช่ไหม พูดไม่ค่อยออก แต่จะบอกอะไรผมจำเนื้อไม่ได้ผมขอไปจำก่อนดิ ขอไปจำก่อนขอไปจำก่อน
เอาแล้ว
เอาละเอาละ
เอาให้จบเท่านี้ดีกว่าเดี๋ยวหนักกว่านี้
ไปเล่นแล้วคนร้องได้ก็ร้องประมาณนี้แหละ
ครับ มาพูดถึงตัวของ
ใช้ได้
แม่
MV กันดีกว่าเมื่อกี้เราเห็น teaser ไปแล้ว teaser นี่จะมีช็อตเหมือนกับแบบว่าแบบยังเป็นเด็กๆฟังเพลงเมื่อ11ปีที่แล้ว
ครับ
ครับ
แล้วก็ย้อนแล้วก็พอโตขึ้นมาก็มาฟังเพลงนี้อย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
ครับผม
เรื่องราวของ MV นี่เป็นยังไงบ้าง
เรื่องราว MV เนี่ยเพลงนี้จะ MV ยาวนิดนึงประมาณ
ครับ
ครับผม
7 นาทีได้นะครับผมเป็นกึ่งๆจะเป็นหนังสั้นแล้วแหละ
ครับ
ก็ มันจะเป็นเรื่องของการเล่าเรื่องสองเวลาพร้อมกันไปด้วยกันก็คือเวลาเด็กกับเวลาโตนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็ตอนเด็กเนี่ยคือเขาอยากจะบอก ชอบผู้หญิงคนเนี้ย
ฮะ
น้องลูกแก้วเนี่ยแต่ว่าบอกไม่ได้สักทีบอกไม่สำเร็จสักทีจะบอกแล้วก็ เฮ้ยไม่บอกดีกว่าอะไรเงี้ยฮะ
บอกชอบผู้หญิงอ้วนๆใส่แว่นเมื่อกี้
นี่ไงครับ มีภาพให้ดูด้วย
ใช่ครับ
อ่านะ
อ๋อนี่ภาพเบื้องหลัง
ผม แต่ว่าพอมาโตแล้วเนี่ยคือเขาจะกำลังจะไปบอกรักที่งานแต่งงานแล้วแต่เกิดหักมุมครับต้องไปดูกันเองว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
ครับ ครับ
คือคู่เดิม
ใช่นางเอกแปลงเพศ
ผู้เดิมแต่คนละยุค
แต่ไม่ใช่
ไปแล้วเสียใจด้วย
จริงเหรอฮะแต่ผมมีในใจนะ
ไม่ใช่ครับ คนละเรื่อง
ผมเดาไว้ในใจแล้วว่าจะจบยังไง
มันเติมได้ด้วยเหรอครับผู้หญิงเติมมาเป็นผู้ชายได้ด้วยเหรอ ถ้าเติมได้นี่ผมไปด้วยเลยนะ น้อยเนื้อต่ำใจมาหลายสิบปีแล้ว
แต่ว่าตอนแรกที่เราสังเกตเห็นในต้น MV มันจะมีแบบมีอัลบั้มเก่าที่แบบที่วางอยู่นะแล้วก็มีเหมือนกับใส่หูฟังฟังเพลงเก่าอยู่
ครับผม
อ่า
แบบ remind นะคือ
อืม
อย่างผมฟังเพลงนี้ตอนที่ผมแบบกำลังแบบโอ้โหช่วงนั้นความรักกำลังเบ่งบานปีหนึ่งอ่ะแบบโอ้ยมีความสุขสมัยนั้นเนี่ยหลังมอเปิดทุกร้านร้านไหนไม่เปิดนี่ต้องบอกว่าเอามาก
อืม อืม
จริงๆแล้วต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยคือมันได้ความรู้สึกเก่าๆแบบตอนที่เราแบบ
อืม
ตอนกำลังแบบมีความรักอะถึงตอนนี้จะไม่มีก็ตามไม่เป็นไรครับเรา
อืม
ใช่ครับ
เศร้าทำไมจบเศร้าๆ
น่าสงสาร
ดรา
เลย
พอจบเขาเศร้า
ม่าอีกแล้ว
ทำไมเข้าดราม่า
เลย
เราต้องดู MV ครับถ้างั้น
แต่ว่ายังไงตอนนี้นะครับใครที่อยากจะสนับสนุนโดยเฉพาะชื่นชอบทั้งเพลงแล้วก็เห็นมิวสิกวิดีโอแล้วโอ้ยไม่ได้แล้วอยากเก็บไว้ในมือถือแล้วเกินเนี่ย
ครับ ครับ
ครับผม
จะดาวน์โหลดเพลงพูดไม่ค่อยถูกอย่างไรได้บ้างฮะ
ครับดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน 1 2 3 4 9 9 9 และทาง iTunes นะครับผมแล้วก็ไงฝากติดตามคิวคอนเสิร์ตของพวกเราด้วยเพราะช่วงนี้ทัวร์คอนเสิร์ตเยอะมากนะครับผมก็เดือนหน้าอาทิตย์หน้าเราจะไปทัวร์ภาคเหนือกันแล้ว
ครับ ครับ
ครับ
ก็ลองติดตามนะครับทาง facebook.com/abnormalrockband ครับผม
ครับ
เขียนติดกันเลยนะเขียนติดกันเลยใช่ไหมฮะ
Instagram ด้วยได้ไหม ใช่ครับ
ได้เลยครับเต็มที่เลยครับพี่
ได้เลยครับได้เลยครับ
Instagram ของกวางนะครับกวาง AB ครับผม KWANGAB ครับของพี่องค์
ครับ
วิสาทครับ VI แล้วก็ ZART นะครับ
ครับ
เก่งครับ
เคง KB normal ครับ
ครับ
เข่ง
เก่งก็พูดไม่ค่อยถูก
KENG ABnormal ครับ
ครับ
กันครับ
เสียงแหบ
นะฮะ
เสียงแหบแล้วนอน
จริงๆ
แล้วก็
น้อยจริงๆ
ถ้าหาไม่เจอนะครับเข้าไปดูของรุจได้ครับมีตามมีนะ
ก็เจอกันอยู่ครับ
ของรุ่นอะไรครับ
ของรุจครับ
วันนี้
SUPARUJ
ครับ
ครับ
โอเค
ครับผม
โอเคครับวันนี้เวลาน้อยจริงๆนะฮะยังไงขอบคุณพี่ๆ AB Normal มากๆครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ติดตามความสนุกได้ตลอด 24 ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม GMMZ ทางช่อง 16 และช่อง 33 หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ PSI ช่อง 171 หรือจานดาวเทียมระบบ KU band ที่ DTV ช่อง 10 และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ www.gmmmusic.com/live หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้ โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ www.gmmmusic.com/live Gmm Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี